สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูสภาพสวยสภาพใหม่ป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้รถมือแรกนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสวยค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start กล้องส่องถอยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสี่ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงนะคะ คันนี้เลยนะคะ Sky Active Technology นะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เบาะก็ลายสวยด้วยนะคะ full option อีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะ Mazda สองนะคะ หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ